คุณยายสวัสดีค่ะไปไหน ไปเก็บขวดมาจากไหนคะเนี่ย หนูชื่อเมญ่านะคุณยายยายจะไปไหน
ได้
ไปบ้านเหรอมาจากไหนจ๊ะยาย
มาจากซอย21
มาจากซอย21เหรอ ยายอายุเท่าไหร่แล้ว
80
80แล้วเหรอ โอ้เข็นอย่างนี้ทุกวันไหมยาย
ทุกวัน
โอ้จริงเหรอแข็งแรง
ทุกวันเลย
เข็นทุกวันเลยเข็นจากไหนไปไหนจ๊ะยาย
เห็นว่าจะที่พระเจ้า
ไอ้นะคะ
จะตลาดโทกะ
ไปตลาดแล้วก็กลับเก็บขวดไปขายเหรอ ขายได้วันหนึ่งเท่าไหร่คะยาย
ข้าว
50-60 บาทอ้าวแล้วพอกินเหรอ50-60 บาทอะ
พอไม่พอก็ต้องพอ
พอไม่พอก็ต้องพอเหรอ โอ้คุณยายเข็นหลบก่อนไหมเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ขวางเขามาหนูช่วยเข็นไหม
หลบมาตรงหลบไปหน้าโน้นก็ได้
นี่มาคุณยายหนูช่วยเข็น มา ไม่ขวางเขามา แล้ววันนี้ขายได้50-60 บาทยังเหรอ จริงเปล่ารู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์วันนี้วันวาเลนไทน์
อ๋อ
วันแห่งความรัก
จ้ะ
คุณยายอยู่คนเดียวไหมตอนนี้
อยู่กับลูก
อยู่กับลูกและลูกช่วยขายช่วยทำมาหากินไหมยายช่วย อุ้ย อ้าวคุยด้วยเหรอ คุยด้วย และอยู่กับลูกนี่ลูกทำอะไรคะคุณยาย
ลูกก็ช่วยขายของ
ก็ช่วยขายของเหมือนกันวันหนึ่งได้เท่าไหร่กันนะ
โอ้โห50-60เหมือนกันนะ
50-60 บาทเหรอ แล้วอยู่กับสองคนพอเหรอคะ
อ๋อ
พอเหรอ เอาอย่างนี้คุณยาย หนูซื้อหมดเนี่ยคุณยายขายหนูเท่าไหร่
50 บาทแล้วกัน
50 บาทเหรอหมดนี่ให้50 บาทเหรอ อ่ะงั้นหนูซื้อหมดนี่นะ
จะขนไปไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูขนไปได้ ขายไหม อ่ะหนูซื้อ อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้หมดนี้เลยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาไหม
ถูกเลย
<laughs> ดีใจไหมเดี๋ยวกลับบ้านเลยนะ โอ้ยยายไม่ต้องไหว้หนูไม่เป็นไร
ขอเจริญเจริญนะลูกนะ
จ้าคุณยายอันนี้หนูให้คุณยายนะ ดีใจไหม
ดีใจ
กลับบ้านนะไปกินข้าวกับลูกนะกลับบ้านวันหนึ่งนะยายนะ <laughs> ยิ้ม ไม่เป็นไรยายไม่ต้อง ไม่ต้องร้องนะ ดีใจใช่ไหม เคยมีคนมาเหมาอย่างนี้ช่วยไหม
ไม่มี
ครั้งแรกเลยเหรอ อันนี้เป็นเงินที่เมญ่าขายของมาเพื่อนๆเมญ่าเขาเอาเงินมาให้เมญ่าไปคอยช่วยเหลือคนอื่น คุณยายไม่ต้องไหว้หนูไม่เป็นไร แล้วของอ่ะอันเนี้ยคุณยายเก็บไว้นะเก็บไว้เอาไปขาย เมญ่าช่วยคุณยายเท่านี้นะ วันนี้วันของความรักให้อะไรคุณยายหน่อยได้ไหม นี่ หนูไม่มีดอกไม้ติดตัวแต่นี่คือหนูจะให้ดอกไม้คุณแม่นะ
โอ้ดีแล้วนะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ ขอให้มีความสุขมากๆไม่ต้องไหว้หนูว้าวดอกไม้ร่วงเก็บดอกไม้ก่อน <laughs> สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ โชคดีนะ โอ้ไม่ร้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคุณยายไม่ร้องนะ วันนี้มีความสุขวันหนึ่งนะไปคุณยายไป ไปวันนี้มีความสุขกลับบ้านแล้วกินข้าวอร่อยกับลูกกับหลานแล้วไปเลย